SanMinifarm สวัสดีครับนะ วันนี้เรามาดูหอยครับนี่ ลายครับลายลายนี่ ลายหอยทั้งนั้นนะครับนี่ลายลายในพื้นนี่ น้ำลดครับหอยมันก็ขยับกัน ขยับลง นี่ครับนะ นี่ตัวนี้เป็น ส่วนที่แกะขึ้นมาแล้วครับนี่ แกะขึ้นมาแล้วหอยตัวนี้นะครับนี่ สองอันนี่ นี่อันหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวจะเอาลงพุนนะครับ ลงน้ำลึกครับ นี่ครับ ลงน้ำลึกนะครับนะ เราจะมาเบิ่งนะครับนะว่ามันอยู่จังใด นี่นี่ก็น่าจะอยู่นะครับนะตรงนี้นี่ตรงสุดเพิ่นนี่ นี่ครับมีบ่อ่ามีอีดีครับนี่ เห็นบ่ครับ อยู่ครับ อยู่น้ำยังยังมีอยู่ นะครับนะ แล้วก็ตามมาอีกครับนะ ตามมาทางนี้ครับ ตามมาทางนี้ นี่ครับ ขาวขาวนี่ ขาวขาวนี่หาเบิ่งครับนี่ ตรงไหนตรงนี้บ่ครับนะตรงนี้มีบ่ บ่มีนะครับนะตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะ น่ามีครับนี่ ตรงนี้มีครับนี่ นี่ นี่ครับ นี่ ขึ้นมาครับ สดสด ฟังไว้ที่เก่า ตรงนี้มีไหม มีหน่วยเดียวครับมุนไปมุนมาครับ นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ครับ นี่ก็ใช่ นี่ครับ ใช่หมดเลยเอากลับบ้านก็ได้นะครับหลายเติบเลย นี่ครับ นี่ ใช่หมดเลยสองละ นี่ครับขาวๆนะแม่นมืดแล้วครับขาวๆนะนี่ครับนี่ก็แม่นครับนี่ ขาวๆนี่ครับ สาม ดูอีกครับนี่ นี่ อึ๊บ สี่ครับนี่ แล้วก็นี่ห้าครับนี่ สดๆเลย สดๆ นะครับ นี่ครับ อาจจะหกตัวนี้ครับอึ๊บ นี่ครับหก นี่ สดๆเลยครับนี่ สดไหม สดไม่สดดูได้ นี่ครับ นี่ก็น่าจะแม่นะครับนี่ เจ็ด นี่ครับ สดๆเหมือนกันครับ มีหลายอยู่นะครับนะ นี่ นี่ก็ใช่นะครับนี่ หาไม่ยากครับนี่ หายครับ ตรงนี้หายครับ มีคนเอาไปครับ มีคนมาเก็บไปแล้ว นี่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  เห็นไหม นี่น่าจะใช่ครับนี่ นี่ ดูนะครับ ใช่ครับ นี่ครับ นี่ เรียบร้อย อ่าอยู่ครับเนี่ยเอาไปปล่อยนะครับเนาะบ่เอาไปหรอกครับเนาะถ้าเอาไว้เรื่องสีมันอาจจะ อาจจะลงน้ำบ่ได้นะครับ เอาไว้ลึกกว่านี้จักหน่อยนะอย่าไปจักหน่อยครับ ปล่อยนี่ เพื่อนเพื่อนนะครับนะ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นจะ ลงน้ำบ่ได้นะครับ นี่อู้ นี่นี่ อู้นี่ไงนี่ไง สันกี่ดีเลยครับนี่อู้ลูกใหญ่เลยครับนี่ ลูกยังใหญ่ นี่ครับเต็มเลย ประมาณนี้ครับนี่นะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ